ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเช้าที่ไทรงามกำแพงเพชรเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผู้ใหญ่สิทธิ์นะครับโดยพี่ นาฏนะครับเป็นคนแนะนำก็เลยแกเคยสั่งต้นพันธุ์มาแล้วแล้วก็ วันนี้ ผู้ใหญ่สิทธิ์เนี่ยเตรียมพื้นที่ไว้แล้วก็เลยวันนี้สั่งมา 3,000 ต้นครับเพิ่งลงกันเสร็จ ครับตรงนู้นมีกองหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะพี่นาฏแกจะพาไปดูมันเกษตรยักษ์ของแกที่ปลูกไว้รู้สึกว่ามันจะงามเกินไปแกบอกอย่างนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า เป็นยังไงก็เหมือนที่ลูกค้าที่อุดรส่งวิดีโอมาให้ผมดูนะครับผมแกบอกว่าปลูกพร้อมกันรู้สึกว่าเกษตรยักษ์มันโตแล้วก็สูงกว่าคนอื่นๆเลยกว่าพันธุ์อื่นๆเลยก็เลยกลัวแล้วก็ตกใจว่ามัน เป็นยังไงสายพันธุ์นี้มันถึงได้สูงอย่างนั้นครับผมก็บอกแกไปว่าไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าสายพันธุ์เกษตรยักษ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ทรงต้นจะสูงครับกิ่งจะไม่ค่อยแตกครับผม ก็ ให้ฉีดบำรุงไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวจะดูผลตอนเดือนที่5ครับผม ว่าความถี่ของร่องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม ก็เลย ให้แกรอดูผลไปก่อนบอกช่วงแรกๆเนี่ยบำรุงไปเลยไม่ต้องกลัว ครับ ก็อันนี้ เป็นครั้งที่5แล้วนะครับครั้งที่5แล้วที่มากำแพงเพชรนะครับผมเพราะว่าลูกค้าทางกำแพงเพชรค่อนข้างเยอะอยู่ ก็อันนี้ตำบลไทรงามครับของผู้ใหญ่สิทธิ์ครับผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่อย่างมากแล้วก็พี่นาฏที่ แนะนำลูกค้าครับผมเพราะว่าเอาต้นพันธุ์มันเรามาปลูกแล้วก็ งามดีก็เลยต้องการเพิ่มเติมอีกครับผมก็เดี๋ยวจะเดินทางไปดูมันกันต่อครับผม เก็บเชือก แก้เลยดีกว่า ก็วันนี้มากับเสือน้อยนะครับเสือน้อยชัยนาท ไปเดี๋ยวเราจะไปดู มันลูกค้าครับผม นี่ก็อีกกองหนึ่งครับผมแกสั่งมา 3,000 ต้นครับของผู้ใหญ่สิทธิ์ครับผมเนี่ยที่เตรียมแปลงไว้นี่แหละครับผม ก็ทางนี้เป็นดินทรายครับเป็นดินทราย ครับ ก็เห็นมีแปลงนู้นเขาเสียบมันไปแล้ว แปลงหนึ่งครับ เนี่ยอันนี้ก็เสียบมันไปแล้วแต่คนละเจ้ากันก็เลยบอกผู้ใหญ่ว่าให้ทำร่องใหญ่ๆหน่อยครับ เนี่ยเสียบมันไปแล้วที่ติดกับของผู้ใหญ่สิทธิ์นี่แหละ ก็เลยบอกว่าให้เสียบห่างหน่อยเพราะว่าอันนี้ก็จะเสียบถี่ไปนิดนึงครับผม ก็ให้เสียบห่าง แล้วก็เอาร่องใหญ่ๆนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยว จะอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับ ครับเช้านี้ก็เนี่ยมาเช้ากันที่ไทรงามครับผม ต้องขอบคุณลูกค้าอย่างมากเลยครับผม <coughs> จะทำนาแล้วแปลงนี้ กลับก่อนนะครับ พี่แกมาถามไทยอยู่ว่าเอาพันธุ์มันอะไรมาจากไหนอะไรยังไงครับผมแกทำนาครับเนี่ย ปั้นคะนาเสร็จอะไรเสร็จแล้วเอาน้ำเข้าแล้วจะทำนาต่อครับผม ครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจนะครับผมที่ติดตามก็เดี๋ยวผมจะแวะไปดูสวนมันของพี่นาฏอีกนิดนึงครับผมก่อนจะกลับลพบุรีเสียบมันต่อครับทั้งเสียบทั้งขุด ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ